สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน การเดินบนเส้นทางของสปิริตและความสะอาดสะอ้านเนี่ยมันเดินยากเหลือเกินครับมันต้องใช้ความอดทนนะครับ ส่วนการเดินในเส้นทางที่มืดๆเทาๆ มีการโกงเนี่ยมันเดินง่ายครับ มันเดินง่ายแล้วก็ มันได้มาซึ่งผลลัพธ์นะครับ ซึ่งมันอาจจะทำให้เรารู้สึกผิดหวังนะครับ วันนี้นะครับทีมชาติไทยเราเพิ่งแข่งขันจบลงไปนะครับในเลกแรกรอบที่สองนะครับรอบรองชนะเลิศ ในฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ คัพนะครับ ในนัดไปเยือนทีมชาติฟิลิปปินส์ เราได้พลาดท่าพ่ายไปนะครับสองประตูต่อหนึ่งโดย ลูกที่ฟิลิปปินส์ ชนะเราเนี่ยเป็นลูกที่อยู่ในนาทีช่วงทดเวลานะครับ หลังจากเก้าสิบนาที จากเกมนี้นะครับ มันมีเรื่องหลายๆเรื่องนะครับที่ที่น่าจับตามองตั้งแต่ตั้งแต่รายชื่อแล้วครับผมเป็นรายชื่อผมก็ตกใจแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นรายชื่อที่แปลกมาก นะครับนิโก้ไม่ได้ลงแล้วก็ ส่วน ทิตาธรก็โอเคครับแล้วก็มีแต่ว่าดีก็ว่าได้พี่เช็คมาลงนะเจ้าเช็คสุประโชคสารชาติ อยู่ทางด้านซ้ายมือ แต่ผมรู้สึกว่ามันจะวนเวียนกลับมาสู่แมตช์ที่เราเจอกับมาเลนะครับที่ ที่ทาง แดนกลางของเรานะครับ จะซ้ำซ้อนกันนะครับสองตัว ในลักษณะเหมือนเดิมครับมาในรูปนี้อีกแล้วเพราะว่าศูนย์หน้าเราเนี่ยที่จริงแล้วมันต้องสามครับ มันแค่สุพนัทกับ พาทริกคุตับสันเนี่ย ไม่ได้ครับมันมันต้องสาม อันนี้อันนี้คือวิลเลียมไวเดเชอร์ไม่ได้ลงนะครับ ผมก็รู้แล้วครับว่าโอ้โหเขาคงยิงประตูได้น้อยนะในความคิดผม แล้วก็เป็นอย่างที่ผมคิดจริงๆเพราะว่าที่จริงแล้วการจัดตัวลงในแมตช์ที่เราเจอตีมอร์นี่ดีที่สุดเลยครับ แต่ผมรู้สึกว่าอิชิจะเปลี่ยนการจัดตัวผู้เล่นทุกแมตช์เลย วนไปเวียนมานะครับครั้งนี้อิชิได้ให้โอกาสอัครพงศ์อีกครั้งหนึ่ง นะครับในการลงเล่น ซึ่งพีรดลฉ่ำรัศมีกับอัครพงศ์เนี่ย คือที่จริงแล้วไม่ไม่ควรจะลงคู่นะ ควรจะให้วิลเลียมไวเดเชอร์ลงมา หรือไม่งั้นก็ควรจะให้วรชิตลงมานะครับเพราะว่ามิติการรุกแต่ว่า อัครพงศ์มาทำประตูได้นะครับมันทำให้อิชิ เกิดความมั่นใจแต่มันทำให้ พาทริกคุตับสันนะครับแม้กระทั่งธีรศักดิ์เผยพิมายที่ลงมาเนี่ย จะต้องมาวิ่งเพื่อที่จะทำเกมครับ กองหน้าตัวเป้าเรากลับต้องมามาช่วยมิดฟิลด์แดนรุกทำเกม จุดนี้ครับคือมันลงไม่ครบนะครับในแดนหน้าพลังในการบุกมันก็เลยลดลง ทำให้สุพนัทแบกอีกแล้วครับวันนี้ถึงขั้นได้ รับอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับต้องเปลี่ยนตัวออก คือถ้าถ้าเกิดว่าแดนหน้าเนี่ยมันไม่ถึงสามตัวนะ มันมันไม่มีเสกสรรราตรีลงมาเลยมันไม่มีเบนเดวิดลงมาแล้วมันไม่มีไวเดเชอร์ลงมาเนี่ย จะมีเฉพาะแพทริกกุตาฟสันกับ เจ้าแบงค์สองตัวเมื่อไหร่เนี่ยแบงค์แบกทุกทีครับ แบงค์จะเหนื่อย เพราะว่าเขามันมันไม่ครบแดนรุกนะฮะมันไม่ครบอย่างน้อยต้องสามครับ น้อยจริงต้องสามถ้าสี่เนี่ย ได้เป็นกอบเป็นกำแน่ครับประตู ก็ผิดปกติได้เห็นการจัดตัวผู้เล่นลงแล้วนะครับแต่ว่าอิชิเขาคงมีเหตุผลนะ ในการจัดตัวผู้เล่น แล้วก็ทาง สนามนะครับไฟก็ไม่ค่อยสว่างนะ ไฟไม่สว่างแล้วก็มุมกล้องก็แย่มากนะครับดูดูไม่ถนัดตาครับ มุมกล้องต่ำแล้วก็มีการจับภาพที่ไม่ชัดเจน เหมือนเหมือนเหมือนเป็นลักษณะที่พยายามจะให้เราดูที่มันไม่ชัดเจนที่สุดนะในเกมนะครับ แล้วก็เป็นเป็นจริงเป็นจริงครับลูกแรกที่ฟิลิปปินส์ออกนำเราเนี่ยผมมากับย้อนดูเทปแล้วนะครับ ลูกนี้ล้ำหน้าชัดเจนครับ ล้ำหน้า สองสาม ช่วงตัว นะครับแต่มันเกิดปรากฏการณ์ที่แปลกประหลาดขึ้นในสนามแห่งนี้อีกก็คือ วี อาร์ เสีย นะครับ คือถ้าเป็นเวียดนามหรือเป็นประเทศอย่างอินโดนีเซียคงไม่ยอมครับเขาคงขึ้นป้ายตัวโตขึ้นประกาศข่าวเลยว่าเป็นการโกงนะครับเพราะว่ามันล้ำหน้าชัดเจน แต่พอไม่มี วี อาร์ เนี่ยการตัดสินของกรรมการในสนามไลน์แมนไม่ยกธง ก็ถือว่ายกผลประโยชน์ให้ฟิลิปปินส์ไป จุดนี้นะครับผมบอกไปเลยครับว่ามันเป็นอะไรที่ อ่าเป็นจุดด่างพร้อยมากๆครับสำหรับ เกมในระดับภูมิภาคเราคืออาเซียนนะ ซึ่งผมไม่อยากจะเชื่อว่าปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วเนี่ย ไม่ว่าจะสนามที่แย่มากๆนะครับนักเตะไทยเราเนี่ยเล่นลำบากมาก นะครับสุภโชคเองก็เกือบได้รับบาดเจ็บ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยที่จริงเกมเรานะฮะ มันมีอีกเรื่องหนึ่งครับคือถึงแม้ว่าตัวรุกเราจะลงมาไม่เต็มนะ ผมเคยพูดมานานแล้วครับไม่ใช่พูดเพียงในคลิปนี้เท่านั้นว่าถ้าจัดตัวรุกเลือดใหม่ลงมาแค่สองตัวเนี่ย เจ้าแบงค์แบกน่าจะทำประตูไม่ค่อยได้ด้วย และวันนี้อิชิก็จัดลงมาแบบนี้อีกแล้ว นะครับแล้ว สิ่งที่มัน เป็นส่วนกลับกันก็คือผู้รักษาประตูสำรองของฟิลิปปินส์เนี่ย เขาโชว์ผลงานได้ดีตั้งแต่นัดเจออินโดนีเซียแล้วครับ ไอ้เจ้าตัวสำรองเนี่ย เซฟดีกว่าตัวจริงอะที่บาดเจ็บอะนะครับเพราะว่าผู้รักษาประตูสำรองคนนี้ เซฟเรานะครับไม่ต่ำกว่าสองลูก สองถึงสามลูกครับในเกมนี้นะ หลายลูกที่ที่ที่เขาเซฟลูกอันตรายกับเราแล้วก็ทางอัครพงษ์เองก็ยิงไม่คม เรามีโอกาสยิงมากมายอะไรแต่เราไม่คมเองเพราะอะไรครับพลังพลังในการบุก นะครับเราไม่ดี และ ลูกที่นะครับเขาทำประตูเนี่ย ลูกแรกที่เขาได้มันเป็นลูกล้ำหน้าครับ แล้วก็การยิงในลักษณะนี้ผมว่านะปฏิวัติคำไหมลูกนี้ลูกที่สามแล้วครับที่โดนยิงลักษณะนี้ ทางโค้ชผู้รักษาประตูจะต้อง จะต้องจะต้องดูเรื่องนี้แล้วนะครับว่ามันมีปัญหาไหมในลูกยิงไกล ปฏิวัติน่าจะทำได้ดีกว่านี้ไหมนะครับแต่ก็ยอมรับครับว่าเป็นลูกยิงที่สวยนะ เป็นลูกยิงที่สวยแต่เราน่าจะทำได้ดีกว่านี้ไหม นะครับ เกี่ยวกับปฏิกิริยาต่างๆในลูกลักษณะนี้นะเพราะว่าตอนนี้ทั่วอาเซียนเขารู้แล้วครับว่ายิงไกลเนี่ยถ้าเข้ากรอบเป็นเข้าครับถ้ายิงไทย เพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้รักษาประตูเราจะต้องมีมีมีจุดที่ดีกว่านี้ไหมนะครับเพราะมันโดนไปสามประตูแล้วครับลูกลูกยิงลักษณะยิงไกลแบบนี้ ซึ่ง เราน่าจะเซฟได้ดีกว่านี้หน่อยนึง นะครับ แล้วก็การแข่งขันครั้งนี้นะครับ ผมดูแล้วนะครับว่ามันมีสิ่งที่ค่อนข้างที่จะไม่เคลียร์ วี เอ อาร์ เสียนะครับทั้งครึ่งแรกครึ่งหลังไปไปมามาดับดับติดๆเนี่ย ผมรู้สึกว่าตรงนี้เองฮะทาง เอ เอฟ เอฟ เนี่ยก็ต้องคือคุณภาพการแข่งขันทั้งสนามนะครับทั้งไฟทั้ง วี เอ อาร์ เนี่ย มันแย่แล้วที่จริงแล้วถ้าเป็นประเทศที่เขาค่อนข้างที่จะ เอาเรื่องกว่าทีมชาติไทยเนี่ยเขาคงไม่ยอม ในลูกแรก พอมาดูรีเพย์แล้วเห็นชัดเจนครับว่า ผู้เล่นนะครับ ของทีมชาติฟิลิปปินส์เนี่ยล้ำหน้าชัดเจนหลายช่วงตัวด้วย ซึ่งโค้ชมาซาดะอิชิก็บอกว่าให้ดู วี เอ อาร์ เพราะว่ามันล้ำหน้าจริงๆ นะครับแต่ เจ้าหน้าที่สนามมาบอกว่า วี เอ อาร์ เสีย และแมตช์นี้มันเป็นแมตช์รองชนะเลิศเป็นแมตช์สำคัญนะครับ เป็นสิ่งที่มันเป็นจุดด่างพร้อยมากนะครับสำหรับ เอ เอฟ เอฟ นะครับที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ต้องทบทวน นะครับเพราะว่า ผลได้ผลเสียเนี่ยมันมันไม่เกี่ยวข้องเฉพาะว่าจะได้ถ้วยไม่ได้ถ้วยนะครับ เพราะมันเป็น A Match ที่รับรองโดยฟีฟ่าด้วยจุดนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นจุดที่ เราเสียเปรียบหลายเรื่องนะ แล้วก็มันก็ มันก็พูดง่ายๆครับผมผมก็พูดไม่ออกเหมือนกันว่ามันมันโดนหลายเรื่อง สภาพสนามเองดูลักษณะการเล่นค่อนข้างจะเล่นยากนะครับ สำหรับเพื่อนๆหลายคนนะครับที่เป็นห่วงเกี่ยวกับ ranking ฟีฟ่าเนี่ย เราแพ้ครั้งนี้นะครับเราเราโดนลบไปสามคะแนนนะครับเพราะว่าอันดับเขาอยู่ต่ำกว่าเราเยอะ เราสะสมมาได้ประมาณเกือบสามคะแนนครับเราโดนลบไปสามคะแนนเนี่ย นะครับเราก็อยู่อันดับที่หกสิบเจ็ดเหมือนเดิมครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราสามารถชนะฟิลิปปินส์ในบ้านได้ และนะครับ ผ่านเข้าไปชิงได้พบกับ ทีมชาติใดก็ตามแต่นะอีกสองแมตช์เนี่ย ถ้าเราเก็บชัยชนะได้ทั้งหมดเนี่ย เราก็จะกลับมาที่อันดับที่หกสิบหกเหมือนเดิมเลยครับ เพียงแต่ว่าเราจะเสียคะแนน ranking ฟีฟ่าไปประมาณสามแต้มมันจะได้ประมาณเก้าแต้มครับ ซึ่งผมเชื่อนะ ซึ่งผมเชื่อว่าการแข่งขันในในแมตช์ต่อไปเนี่ยอิชิจะต้องปรับปรุงและทำให้มันดีขึ้นนะครับ จุดนี้นะครับผมผมบอกไว้เลยครับผม พูดตั้งแต่คลิปที่แล้วว่าการ ที่จริงแล้วผมผมเห็นรายชื่อแล้วผมรู้สึกผมรู้ก่อนการแข่งขันนะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นแมตช์ที่เจอมาเลและแมตช์นี้ ผมรู้ก่อนการแข่งขันแล้วว่าผลมันจะออกมาแบบไหน นะครับผมก็อึ้งเหมือนกัน ว่าว่าว่าแดนรุกเรามีมีแค่แพทริกกุตาฟสันกับ สุพนัทเหมือนตาแค่สองคน มันมันไม่ดีพอที่จะทำประตูครับ และมันจะทำให้สุพนัทเหมือนตาบาดเจ็บหรือหนักได้ เพราะว่าจุดประสงค์เราที่จริง passion ในการเสมอไม่ควรจะมี เราควรจะส่งตัวผู้เล่นลงไปเต็มๆ บทขยี้นะครับ ทีมชาติฟิลิปปินส์ส่งไวเดเชอร์ลงไปนะครับ แดนรุกแล้วส่งตัวสดๆตัวใหม่เข้าไปตัวลักษณะที่เขาเล่นเข้าขากันนะยังบัตรนะ ชุดที่เราถล่มตีมอร์เนี่ยเราส่งลงไปเลย แล้วเราจะสามารถยิงยิงได้คมกว่านี้นะครับ แล้วก็พีระดลนะครับ ไม่ควรจะลงคู่กับทางอัครพงษ์นะ เพราะว่าสองคนมีสไตล์การเล่นคล้ายๆกัน แล้วมันมันเป็นลักษณะการเล่นที่หนืดด้วยนะ พูดตรงๆพีระดลกับอัครพงษ์เนี่ยเขาเล่นหนืดเอาไว้ตัวหนึ่งก็พอแล้วครับไว้คุมจังหวะ เพราะว่าเรามีวีรเทพป้อมพันธ์อยู่แล้วนะครับ ควรจะให้ไวเดเชอร์ลงไปที่จะเป็นตัวที่ทำให้เกิดผลในแดนรุก ตอนนี้นะครับปรากฏว่าแบงค์นะครับ แม้กระทั่งพาทริก กุสตาฟสันต้องมาเล่นเกมหน้าหน้ากรอบเขตโทษเองนะมาบิวเกมกันเองนะครับ รวมทั้งธีรศักดิ์เผยพิมายลงไปก็ต้องมาเล่นกันเองนะครับ เพราะว่าพอเปลี่ยนพอเปลี่ยนยังบัตรออกสองก็เอายังบัตรสองคนลงไป มันต้องสามครับสองไม่ได้ครับ อันนี้ผมพูดมาตั้งแต่คลิปตั้งแต่เจอมาเลมาแล้วครับ ก็ตรงนี้แหละครับกลับมาถึงบ้านนะครับ ผมมั่นใจนะว่าเราสามารถเอาชนะเขาได้นะฟิลิปปินส์ถ้ามาเล่นที่บ้านเราหนึ่งไฟส่องสว่างเนี่ยไม่พอนะแข่งที่สนามเขา สนามแข็ง วี อาร์ พัง ล้ำหน้าก็ไม่ล้ำนะครับ และลูกสุดท้ายก็ต้องยอมรับว่าเขาทำประตูได้สวย และฟิลิปปินส์เกมนี้เขาก็เล่นได้ดีจริงๆครับ ต้องยอมรับว่าเขาเล่นไม่พลาดเลย แล้วเขามีการต่อบอลที่ดี ดีกว่าเราเยอะครับ เพราะว่าเขาคุ้นชินสนามนะครับ ตัวนี้ครับเป็นเรื่องที่ผมดูแมตช์นี้แล้วผมผมไม่รู้สึกอะไรนะ ผมรู้สึกแค่ว่ามันเป็นการเล่นที่มันไม่ fair play เท่าไหร่นะครับ มันไม่ fair play เท่าไหร่ประกอบกับเรา เราหวังผลแค่เสมอนะครับ หรือเราต้องการมาเก็บชัยชนะที่บ้าน ซึ่งตรงนี้ผมไม่เห็นด้วยนะ ผมผมอยากให้บทขยี้ฟิลิปปินส์ให้จบจบที่ฟิลิปปินส์เลย แล้วเราจะมีโอกาส rotation หรือว่าเบาๆที่บ้านเราได้ แต่นี่เราเราเราจัดตัวผู้เล่นลงไม่เต็ม มันทำให้ตัวผู้เล่นหลักๆ เราอย่างอย่างเจ้าแบงค์อย่างหลายๆคนต้องแบกทีม พอแบกทีมปุ๊บมันก็เหนื่อยมันก็เจ็บ มันไม่คุ้มค่าเลยครับ วิธีการนี้นะครับ แต่ผมก็ต้องเคารพนะครับ ในการตัดสินใจของเฮดโค้ชคืออิชิว่าเขาคงจะมีเหตุผลอะไรบางประการที่ต้องจัดตัวผู้เล่นแบบนี้ เพื่อผลการแข่งขันตรงนี้ผมต้องให้ความเคารพครับ แต่สำหรับสายตาผมเนี่ยมันมันมันมองไปคนละทางนะ ท่านฟังคลิปที่แล้วผมได้ครับว่าตัวผู้เล่นที่ผมว่าจะถล่มฟิลิปปินส์มันไม่ใช่ตัวผู้เล่นกลุ่มนี้นะ มันมีแค่เจ้าแบงก์กับไวเดเชไวเดเชลก็ไม่ได้ลงนะ มีแต่แพทริกเขาลงไปแค่นั้นเองครับ ส่วนตัวสนับสนุนแบงก์เนี่ยไม่มีเลยนะครับ แบงก์ต้องมาเล่นคู่กับอัครพงศ์ นะครับแล้วก็เช็คเองก็เล่นได้ไม่เต็มร้อย ทำให้ฝ่ายด้านซ้ายเรานี้มันอ่อนครับจะเห็นได้ว่าลูกที่เราเสียประตูมันมาจากด้านขวาอย่างที่ผมบอกว่าเขาจะบุกเราด้านขวา อัครพงศ์นะครับ เขาเล่นไปในเชิงเกมรุกเขาเป็นกองหน้าตัวต่ำไปแล้วครับตอนนี้ ทำให้เช็คนะครับซึ่งเล่นยังไม่ได้เต็มที่เพราะว่าการบาดเจ็บน่าจะยังไม่หายดีนะ เท่าที่ผมดูแล้วที่ตาทรอสรศรีเล่นได้ดีมากครับในแดนในแดนรับ แต่นะครับการส่งเสริมแดนรุกมันจะไม่มี แล้วตัวที่เขา สามารถทะลุนะครับที่ตาทรไปได้เพราะเขาล้ำหน้าครับ ลูกแรกที่เขาได้เนี่ย มันทำให้เราแต่เกมจริงๆแล้วเราบุกยิงเยอะกว่า แต่ศูนย์หน้าเราไม่คมนะครับ อัครพงศ์ที่เคยยิงได้วันนี้สองลูกสามลูกก็ทำไม่ได้ครับจะจ่อ นะครับก็ถือว่าเป็นเป็นเกมเกมหนึ่งนะในเกมกีฬามีแพ้มีชนะได้ จุดนี้ผมมาเล่าให้ฟังมันเกิดอะไรขึ้นในเกมนี้ครับว่าทำไมเรา ถึงพ่ายแพ้แต่เรื่องนี้ไม่มีประเด็นไม่มีปัญหาครับ เสียสามแต้มไม่เป็นไรครับเพื่อนๆ ใจเย็นๆยังอยู่ที่อันดับหกสิบเจ็ดเหมือนเดิมครับอันดับแรงกิ้งเราเสียจริง สามคะแนนแต่อันดับเราไม่ร่วงนะ อันดับเราไม่ร่วง และผมเชื่อในราชมังคลาเนี่ย เราจะสามารถชนะฟิลิปปินส์ได้มากกว่าสองลูกแน่นอนถ้าเราตั้งใจจะเล่นกับเขาหนัก แต่แต่มันเสียอย่างเดียวนะว่าเราต้องมาเหนื่อยกับฟิลิปปินส์นะก่อนจะแข่งในรอบต่อไปอะ แทนที่เราจะได้เบาในบ้านเรานะเราเราไม่ยอมจัดตัวผู้เล่นที่ที่ full team จริงๆอะ ลงไปจัดการเขาเราก็รู้ว่าเราเสียเปรียบทางด้านสนามหญ้าเทียมทำไมเราไม่จัดตัวผู้เล่นที่ full team ที่สุดนะ ลงลงไปจัดการเขาให้เสร็จ เราปล่อยโอกาสเขาเองนะฮะเรื่องนี้มันโทษใครไม่ได้ และตัวเขาเองก็มีเล่ห์เหลี่ยมกลโกงมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่อง วี เอ อาร์ เรื่องการล้ำหน้าเรื่องสนามที่มันไม่พร้อม เรื่องระบบไฟนะครับมุมกล้องเขาก็ไม่ยอม replay ให้เราดู นะครับใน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 ลูกที่เขาได้ประตู เราเขาไม่ยอมดูในจังหวะที่มันล้ำหน้าด้วย จุดนี้แหละครับเป็นจุดที่เรารอคอยอีกแค่ไม่นานครับ อีกสองวันเจอกันที่ราชมังคลากีฬาสถานครับ แข่งกันในวันที่สามสิบที่ถึงนี้คือวันจันทร์ที่ถึงนี้ครับ อีกแค่ สองสาม วันนี้แหละ นะครับเวลาสองทุ่มตรงก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะเข้าไปให้กำลังใจทีมไทยเราเยอะๆครับ กีฬามีแพ้มีชนะได้ครับเดินไปในเส้นทางนี้นะครับเราจะต้องมีสปิริตนะดีแล้วครับ ตอนนี้ทีมไทยเรายังไม่ได้เสียหายอะไรหรอกครับเพียงแต่ว่าผมก็เสียดายสถิตินะที่เรายังไม่แพ้ใครมาเลยเนี่ยเรามา แพ้ทีมฟิลิปปินส์เนี่ยแต่ฟิลิปปินส์เขาเอาเอาทุกรูปแบบครับกับเราวันนี้ต้องยอมรับว่าเขาเล่นทุกรูปแบบ มืดดำสีเทาเขาเอาหมดครับ เพราะฉะนั้นแล้วมาถึงบ้านเราเนี่ย เราต้องไปให้กำลังใจเยอะๆครับ ผมคิดว่าเราสามารถถล่มฟิลิปปินส์และเข้าชิงได้ครับไม่มีปัญหา ผมเชื่ออย่างนั้นนะจะอุดยังไงจะอุดอยู่ครับ ถ้าเกิดเราจะเอาประตูจริงๆ มันอยู่ที่ passion นักเตะไทยแล้วให้กำลังใจกันแล้วล่ะครับตอนนี้
Tôi là một chiến binh sao đỏ, tôi là nhà vô địch. Tôi sẽ không để đội tuyển quốc gia Thái Lan hay đội tuyển quốc gia Indonesia hay đi Trung Quốc, tôi sẽ thắng bằng phong cách hoặc đẳng cấp. Kim sang xịt kim sang xịt đấu chân Việt Nam. ข่อยแม่นทีมชาติลาวข่อยมาซึ่งบักบานเขาว่าข่อยเล่นบ่เก่ง ข่อยฮู้ว่าข่อยเล่นบ่เก่งและข่อยสิเอาชนะอ้ายน้องเมียข่อยสิปราบทีมไทยให้เขาสาไปสุดลำน้ำโขงข่อยคือลาว ข่อยแม่ลาว แม่ลาว ข่อยทีมชาติลาว อิชิอิอิชิอิไทยแลนด์คือโลกน้ำใหม่ช้างศึกฟุตบอลไทยไทยเกรียงไกรไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์เราเครื่องศึกทีมสปิริตปราบไปทั่วทิศจิตใจนักกีฬาไทยแลนด์สู้ฮิตาไทยแลนด์ไทยแลนด์น้ำใจนักกีฬามหาอำนาจลูกหนังไทย
Thailand, Thailand, land of football, king of Asian Football Championship of Chucky Asan, Mitsubishi Electric Cup, High Page Clock, X X in the biggest football tournament in the ASEAN region. Now every team comes strong and scary. This battle is like a football war game.
Tôi là một chiến binh sao đỏ, tôi là nhà vô địch. Tôi sẽ không để đội tuyển quốc gia Thái Lan hay đội tuyển quốc gia Indonesia hay đi Trung Quốc, tôi sẽ thắng bằng phong cách hoặc đẳng cấp. Kim sang xịt kim sang xịt đấu chân Việt Nam. ข่อยแม่นทีมชาติลาวข่อยมาซึ่งบักบานเขาว่าข่อยเล่นบ่เก่ง ข่อยฮู้ว่าข่อยเล่นบ่เก่งแต่ข่อยสิเอาชนะอ้ายน้องไม่ข่อยสิปราบทีมไทยให้เขาสาไปสุดลำน้ำโขงข่อยคือลาว ข่อยแม่ลาว แม่ลาว ข่อยทีมชาติลาวอิชิอิอิชิอิไทยแลนด์คือโลกน้ำใหม่ช้างศึกฟุตบอลไทยไทยเกรียงไกรไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์เราเครื่องศึกทีมสปิริตปราบไปทั่วทิศจิตใจนักกีฬาไทยแลนด์สู้ฮิตาไทยแลนด์ไทยแลนด์น้ำใจนักกีฬามหาอำนาจลูกหนังไทย
Thailand, Thailand, land of football, king of Asian Football Championship of Chucky Asan, Mitsubishi Electric Cup, High Picture Clock, X X in the biggest football tournament in the ASEAN region. Now every team comes strong and scary. This battle is like a football war game.